สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่3พฤษภาคม2568นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการแรกครับศึกเจ้ามวยไทยที่ อ้อมน้อยทางช่อง3นะครับคู่ที่1นะครับจักรกิจเกียรติฟูเฟื่องนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเลียงผาดาวเด่นมวยไทยนะครับจักรกิจนี่มวยจากสุราษฎร์นะครับซ้อมเกียรติฟูเฟื่องที่สุราษฎร์ธานีนะครับก็ประเภทมวยซ้ายนะครับหมัดหนักศอกอันตรายครับขณะที่เลียงผานะครับ มวยจากนครศรีนะครับซ้อมดาวเด่นมวยไทยที่เกาะสมุยนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีครับออกอาวุธ คล่องแคล่วว่องไวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เลียงผานะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะครับเจอกับมนัสต่อแย้มสวนนะครับเพชรป่าศักดิ์ก็มวยจากลพบุรีนะครับซ้อมลูกเจ้าพ่อกุมภกันที่สระบุรีนะครับก็ ประเภทมวยขวานะครับกาแรกกาบวกบูดุดันนะครับขณะที่มนัสนะครับมวยจากนครศรีนะครับประเภทมวยเข่านะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่มนัสนะครับลุ้นเข่านะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์100 ปอนด์เวทีแสมอ้อมน้อยนะครับเป็นการเจอกันของเสือภูมินะครับ เสือภูมิตีน้อยคาชินนะครับเจอกับเพชรเมืองกันช.5 พยัคฆ์นะครับเสือภูมิมวยจากโคราชนะครับประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับปอดใหญ่ปลายแรงครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยเสมอเจ้าเพชรดวนเป๋มานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรเมืองกันนะครับก็ มวยจากศรีสะเกษนะครับก็ซ้อมช.5 พยัคฆ์อยู่กับทีมงานเสี่ยชายสุโขทัยนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรเดือดนะครับไฟล่าสุดคู่นี้ชอบไปที่เสือภูมินะครับและก็คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับเพชรพงศธรนะครับเพชรพงศธรแดงเขาทรายครับ วันนี้เจอกับเจ้าเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศนะครับนักชกจากสปป.ลาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเสือฝั่งซ้ายนะครับมวยชอบรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับชอบเสือฝั่งซ้ายนะครับและก็เจ้าเสือภูมินะครับเสือฝั่งซ้ายแล้วก็เสือภูมินะครับ ส่วนรายการที่2นะครับรายการศึก PPTV เกียรติเพชรนะครับก็ ทางช่อง PPTV 36นะครับมาตอนบ่าย3นะครับ <coughs> จัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับคู่ที่1นะครับเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรลุ่งโลดพดุงชัยมวยไทยนะครับเพชรสุวรรณเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะน็อกยกที่2เจ้า เกียนดอยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรลุ่งโลดนะครับไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่3เจ้า10เอกนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรลุ่งโลดนะครับและก็คู่ที่2นะครับกล้ามงคล CMA Academy นะครับวันนี้เจอกับเจ้า เพชรนาเลืองสอลุ่งศักดิ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่กล้ามงคลนะครับแล้วก็คู่รองนะครับเพชรยุทธณนุปราณบุรีนะครับเพชรยุทธนุปราณบุรีวันนี้เจอกับนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับ เพชรชยุทธนี่มวยจากกรุงเทพนะครับก็ซ้อมสอธนโชติที่ประเวศนะครับก็ประเภทมวยเปิดเกมนะครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับขณะที่นิติกรนี่มวยจากกระบี่นะครับก็ประเภทครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นนะครับคู่นี้ชอบไปที่นิติกรนะครับและก็คู่เอกนะครับแสนเฮงศิษย์หนึ่งอุบลนะครับวันนี้เจอกับยอดขุนพลศิษย์แก้วประพลนะครับแสนเฮงนี่ลูกชายของหนึ่งอุบลศิษย์เลิศชัยนะครับก็มวยจากอุบลนะครับก็ ซ้อมอยู่กับคุณพ่อนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับขณะที่ยอดขุนศึกนี่มวยจากชุมพรนะครับซ้อมศิษย์แก้วประพลก็ประเภทมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้ชอบไปที่แสนเฮงนะครับมวยชอบรายการศึก PPTV เกียรติเพชรนะครับ ชอบแสนเฮงนะครับและก็นิติกรนะครับแสนเฮงและก็นิติกรนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการนะครับรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับก็ที่อ้อมน้อยเหมือนกันนะครับมาตอน 5 โมงเย็นนะครับไปดูคู่ที่2เลยแล้วกันนะครับคู่ที่2นะครับก็เป็นการเจอกันของกำไลหยกเล็กนะครับ เจอกับราชสีห์นะครับคู่นี้ชอบไปที่กำไลหยกเล็กนะครับและก็คู่ที่3นะครับ เสกสรรสิทธิ์วัดสระแก้วนะครับเจอกับนกหวีดสอยิ่งเจริญการช่างนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้านกหวีดนะครับและก็คู่รองนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับหรือว่าเจ้าแสนเก่งเดิมนะครับ วันนี้เจอกับเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับเจ้าเพชรแสนชัยมวยโคราชนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์ครับขณะที่เพชรทองเก้ามวยจากราชบุรีนะครับซ้อมบ้านไร่มณฑาที่ราชบุรีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรแสนชัยนะครับและก็คู่เอกนะครับ คู่เอกเป็นการเจอกันของเพชรแสนชัย MU เดนนะครับวันนี้เจอกับเจ้า พร้อมลบกวุฒิชัยนะครับพร้อมลบกวุฒิชัยหรือว่าเจ้าพร้อมลบนอนพหิรันนะครับคู่นี้ชอบไปที่พร้อมลบนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับชอบพร้อมลบนะครับและก็เพชรแสนชัยนะครับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ